กูบอก
เดี๋ยวไปเล่นนะลูกเอ้ย กระเทียมอ่ะหกเลยครับ
ตั้งกูพูดก็กินใจ อร่อย เมื่อกินอย่างนี้เต็มเลยกูพูดก็กินอย่างนี้ไป
มาป้อนพ่อดิ บอกปลาป้อนพ่อดิ
ดู ดูเอาวางนี้ออก ไม่ มีหนัง กินน้ำไป มีก้อนกินน้ำไป ดูเอาออกง่ายแล้ว
เก่งมาก เก่งมาก
จานนี้กลัว กินนี้ไป ลูกแกะให้แล้ว
ลูกแกะให้แล้ว
แม่กินก็แกะให้แล้วกิน เดี๋ยวนะ ก็ติดก็ติดก้างก็หลอกก้างก่อน
ให้พ่อกินแต่กระเทียมเนาะ ให้พ่อปลาให้พ่อกินมั่งเดี๋ยว
ก้างกินไง
เอาเนื้อ เอาเนื้อ เนื้อ อันนี้หัว เอาเนื้อมาให้พ่อกินด้วยลูก เนื้อปลา
นี่ดูอะไรนี่
เนี่ย อันเนี้ย ให้พ่อดิ
ก้าง
อ๋อ ก้างออกให้พ่อ
มันก็เอาก้าง
ก้างออกให้พ่อนะครับ
มันก็เอาก้างออกแล้ว
พ่อกินผักบุ้งก่อนกัน
<laughs> รอไม่ไหวแล้ว คนแกะปลาอยู่ มานั่งแกะปลาเจียวอะ เนี่ย ช้าจังเลยอ่ะ
แกะก้างออกให้พ่อ
เอาไปเก็บไป
ขอบคุณครับ
แกะปลาช้าน่ะ กะ น้องกะ ไป น้องกะ
ก็แกะแล้ว ก็แกะหมด จิงกงไปดูปากกา หมดแล้ว ก็แกะ
เก่งมาก เก่งมาก
ดู แกะปลาจนบานเลย
ก็ไม่ใช่ก็แกะนี่แล้ว ก็แกะก็ไงแล้ว
โอ้ย เก่ง เก่งลูก เก่ง ให้พ่อกินได้แล้ว เดี๋ยวพ่อไม่ได้กินปลาเนี่ย ข้าวหมด
กินกับป๊าป๊าไป อันนี้อร่อย ก็พ่อจะเกา อันนี้ก็ได้เลย
กะ อย่าไปกินก้างน่ะ
อย่าไปกินก้างลูก เดี๋ยวคาคอ
ดูเอาก้างออกเฉยๆ
เอาออก อย่าไปกัดก้าง โดนปาก
ไม่ต้องไปกัดลูก ก้างคาคอ ก้างติดคอ
เอาเนื้อให้พ่อกินน่ะ
ก้างอยู่นี่ ก้างแกะก้าง ก้างนี่ นี่ นี่ ก้าง นี่เอง
อืม
แม่ไปก็ก้านมันนี่ไปก็แจกการแล้ว
อืมอืม
ก้าน
อย่าไปกัดเดี๋ยวกั้ง
อันนี้หัวปลาป่ะเนี่ย
หัวปลาอืม
กินไม่ได้หัววางไว้เอาเนื้อไปกินนะ
หัวไม่มีเนื้อหัวไม่มีเนื้อแล้ว
ไม่ กัน
หัวขาดไปละ
ไปแล้ว
โอ้ยวุ่นวายจะกินก็วุ่นวาย
อันนี้
จะนอนก็วุ่นวาย
นี่ก็มีจะไปหมดเลยแน่เลย
เอาอะไรออก
ก้านเงี้ยก้าน
เดี๋ยวกั้งให้พ่อไหนแล้วได้ยัง
เอาเนื้อให้พ่อกินน่ะน้องกล้องดิน้อง
เนื้อปลาไม่ให้พ่อกิน
น่ะ
ไหนกัน
พอข้าวหมดจานนะยังไม่ได้กินปลาเลย
อืม
ก็ดูต่างแล้ว
<laughs> คอกระดูกหักแล้ว
อืม
พอแล้วพอแล้วไปไปไปล้างมือไป วุ่นวายไป
ก็ดูต่างแล้ว
แกะปลาแกะเนื้อปลาให้พ่อ พ่อไม่ได้กินที
ไปไปไป
ไม่ไป
ดูสิมันบอกไม่ไป
เอาก็ดูด่าหมดแล้วก็ดูด่าแล้วก็ดูไป
คอกระดูกหักแล้ว <laughs> วันนี้แม่กินปลานะเขาบอกแม่ว่า
อืม
แม่ทำปลาตายแล้วแม่ทำปลาตายแล้ว
อืม อืม
พูดจนเราไม่กล้ากิน <laughs> มันก็เราไป โอ้เราไปฆ่าปลาอย่างนั้นแหละ
อืม อืม
แม่ไม่ได้ทำปลามันมาแบบนี้อยู่แล้ว
ปลาเป็นอาหารของคนอยู่แล้วลูก
ไปไปไป
อืม เราต้องกิน
เอาจริง
อืม
พอหรือยังครับ
อะไรไม่พอพี่ก็แก่อยู่ ก้านดูนี่
ปลาเละหมดแล้ว
พอแล้วพอแล้วไปล้างมือไปไป
ล้าง